สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระร่วงรางปืน เนื้อทอง หรือเปียกทองโบราณ องค์นี้จะเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ เนื้อประดุจดั่งทองคำเลยนะครับ เลี่ยมกันน้ำเก็บผิวไว้ ด้านหลังจะเห็นนะครับ มีร่องรางปืนนะครับ จะเป็นร่องยาว พระร่วงรางปืน พุทธคุณ ถือว่าครบทุกด้าน โบราณเชื่อว่า พุทธคุณ ด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอำนาจ โภคทรัพย์ เมตตามหานิยม พุทธลักษณะ เป็นพระร่วงหลังรางปืน เป็นพระยืน ปางประทานอภัย หรือเรียกอีกอย่างว่า ปางประทานพร ศิลปะแบบเขมร ยุคบายน ด้านหลังขององค์พระ มีลักษณะพิเศษ คือมีรางล่องยาวไปตามองค์พระ ต่อมา ได้มีผู้นำไปใช้ แล้วเกิดประสบการณ์ แคล้วคลาดจากอันตราย จากเรื่องปืนผาหน้าไม้ เช่นยิงไม่ออก ยิงออกก็ไม่เข้า หรือยิงไม่ถูก แคล้วคลาด จึงทำให้เป็นที่เลื่องลือ ต่อมาจึงเรียกติดปากกันว่า พระร่วงรางปืน เปรียบเสมือน ร่องปืนแก๊ป จึงเรียกว่าหลังรางปืน จนมีคำกล่าวในยุคหนึ่งว่า พระร่วงโรจนฤทธิ์ พิชิตภัย ถ้าแขวนพระร่วงหลังรางปืน จะไม่มีการตาย จากศาสตราวุธ หรือตายโหง ส่วนพระร่วงที่แตกกรุนะครับ จะมีจำนวนน้อยมาก ยุคหลังเลยมีความต้องการสูงนะครับ จึงมีการจัดสร้างขึ้นในยุคหลังอีกหลายรุ่น เช่นพระร่วงรางปืนปี 15 วัดพระธาตุดอยสุเทพ ก็เป็นพระร่วงยุคหลังนะครับ มีให้เลือกบูชาอีกหลายรุ่นนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระร่วงเนื้อเปียกทองนะครับ โบราณ มองเหมือนทองคำเลยนะครับ ถือเป็นพระพุทธคุณสูงนะครับ โบราณ นิยมบูชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ ยิ่งทหารที่ออกศึกสงครามนะครับ อย่างน้อยสมัยก่อน ต้องนำพระร่วงติดตัวไปด้วยนะครับ เพื่อให้แคล้วคลาดพยันตรายนะครับ ความเชื่อของยุคเก่านะครับ วันนี้ก็มาชมพระร่วงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ